Get ready. Minions will be deployed in five seconds. Prepare to engage.
แต่อันนี้เราบวกต้นเกมไม่ไหวนะมันเป็นอ้อยมวยใช่
ทางซ้าย อ๋อแค่ปุ่มตีคีบหาย กดคลิปเลยว่ะ รอลาดได้ปะ
มามา
ไอ้เยี่ยไม่สอง
ไม่ได้เล่นเลยนะชาเลนเจอร์
เก่ง
ไม่เล่นได้นะไหม
เอาดิ
อืมสวยน้อง
ไป
ตายตาย
ตัดเล็กได้ปะ
มันฟาร์มจบเลยมันฟาร์มจบมันฟาร์มจบเลยนะพี่ไม่ได้ไปแล้วน้องเราเอ้ยระวังอ้อยอ้อยเวลสามมันข้ามพวกมึงได้นะเว้ย
ไหวเหรอ
ไม่ได้แท็กกลางไม่ได้แท็กกลางมาเสร็จแล้ว
ไม่ต้นเกมแม่งแรง
ใช่มันไม่จำเป็นต้องสี่ก็ไรคาอะไรหรอกอ้อยอะ
Ally has been defeated.
ดูบนด้วยนะ
โอ้
มวยฟิกป่ะเมื่อกี้
ฟิกแล้วฟิกแล้ว อยากรีว่ะเหี้ย
ดีเลยดีเลยมาทันอยู่ก่อนเล็กอะดีเลย
ไอ้ลิงเจ็บนะ พี่ไม่ได้เข้ากลางนะเว้ย
ยังไม่ให้กดดีแต่ อย่าต่อยกู กูรีเฮียนี่ได้อะเนี่ย
ดีเลย
เฮ้ยไม่ได้ดูโอ้โหกูตายแล้วไอ้สัตว์
เอาดิ ได้อยู่เนี่ย
เฮ้ยสวย
An enemy has been defeated.
ข้ามก่อนเลยก่อนนะ
เดี๋ยวพี่เปิดกอนใหญ่แทน
ได้ผมจะ
ได้อยู่
สวยดีน้อง
ผมจะสี่ละ ไปหามุดทำให้ สี่ผมสี่ละ
ไอ้เล่นบนปะ เวฟมาพอดี
เล่นได้นะ
มันจะขึ้นมา
ตัวอะไรวะโจ๊กเกอร์
เล่นได้นิดหน่อยอะเนาะ
มันจะขึ้นมาเอาตัวเอาตัวขึ้นมาได้ปะ
นี่ไง
พี่ไปแล้วนะเว้ย
ได้อยู่พี่ ได้
Enemy has been defeated.
มันเดินมันเดินมันดีอะได้อยู่
มวยมวยได้ดักตรง L นี่ไง ไอ้เก่งมามาส่ง L หน่อยดิ
เกอร์มันมาหาว่ะเฮีย
มันขึ้นไปนะไอ้เก่ง
ต้องถอย
มวยขึ้นไป
ทันวะ
เยอะนะบนอ่ะน้อง
ไม่ทัน เต้ตายแล้วไอ้เก่ง
ลุกได้อยู่
รอดปะ
โอ้เฮียอะไรกันขนาดนั้นนะโอ้
พี่เกดรับกลางให้
เออพี่ตัดกลางได้ได้อยู่
เดี๋ยวผม ผมหมดบนให้ มวย L
พี่ไม่ได้ขึ้นบนนะเว้ย
โอเคพี่
ช่วยรับบนเนี่ย
เจ้าเกตสวัสดีครับเออตะกี้เนี้ยน่ารักนะ
เฮียมันเอาในป้อมเลยวะ
เดี๋ยวได้ลิงดิเพื่อน
ตายเนี่ย โอ้ยเฮียเอ้ย รอดเหรอวะ โอ้ยเฮียไม่ตายว่ะ
มวยอันติแล้ว
จะตายสามอ่ะ
กดแข็ง อ้อยไม่ตายเลยเฉย
อ้อยเจ็บจ้ะ
เจ็บมากอะพี่
เจ็บมวยอันติแล้ว
เจ็บโล
เลือดดำเลย
น่าจะพี่ขึ้นบนไป
บนรีรีสามตัวเลยพี่เกต
เออ มาพี่แม่งต้องปั๊มลิงว่ะลิงเกิดนี่ยากอยู่ ทั้งอ้อยทั้งลิงคือแบบตัวล้วงเยอะสัตว์ มันได้ขึ้นมากันนะบิว
โอเคพี่มาดูอยู่
ทำยากอยู่เรียนเจอว่ะ
เฮ้ย
ก็ไปปั๊มยิงก็ได้
ยังไม่ได้กดอันตีนะ เนี่ยตายแล้วเด็กตายช่วยไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออต่อต่อ พี่ลงไปล่างไง เดี๋ยวสูตรโดนบนว่ะ
ใช่
ผมสอนในสูงผมสอนในสูง
นี่เดิน
สอนบนอยู่นะ
เดินยาก เฮ้ย เสียฟิกอะ
ทามิ่งเลนนะเว้ยอ้อยอะ
และเสียฟิกเนี่ย
รับได้พี่แบบนี้บน
หกนาทีสี่สิบฟิกมา
พี่จะกดลิงนะเว้ย
ได้ได้ได้
ผมว่าพี่เล่น สามสองยาวเลยก็ได้ผมว่ามังกรเซฟสบายอยู่
เออเดี๋ยวพี่เล่นสามสองยาว
บนเซฟได้บนเซฟได้เคลียร์แล้วเนี่ย
เป็นเอลสูงนะเซฟสบาย ขึ้นบนไปเยอะนะไหม เอลสูงน่าจะตายกัน
กันได้อยู่พี่เกตบนเก็บไว้
บอมแตกล่าง
เก่งเราแล้วบนนะ
ปากกลางด้วยพี่
เดี๋ยวไปใน
เออ ไอ้บิวมีบินกลางกลางวะเนี่ยมันจะเอากลางนะเอ้ยไม่มันปิดล่างมันปิดล่างไอ้บิวกูจะบวกนะเว้ย
ไม่มี ได้ได้ดูอยู่พี่เกต
มันอันตีออกแล้วอ้อย มาดิ
เล่นได้แต่ผมมา
อ้อยไม่มีอันตีมวยอันตีแล้วไหว
ผมบินนะผมบินนะ
มาดิ มาดิมาดิมันมันติดมันติดสวย
บนสองบนสองพี่
โอ้ยพี่เกต
อ้อยกดเกิดนะอ้อยกดเกิดนะ
โอเคถอยถอยถอย
ได้ปะ เป็นไง
ตัดคลิปในบนอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยเหลี่ยมกูพอดีอีก
โอ้โหล้าง
เฮ้ยมันโยนนะนะ
ไอพี่ ไอ้นี่อันตีแล้ว
โอเค
โอ้โหแม่งเสียฟิกหมดเลย
ไหวไหวตอนเนี้ยเดี๋ยวพี่เล่นแยกเอง ต้องระวังอ้อยแบบกูไอ้เหี้ยต้องเก็บกิ้งไว้ พี่กดดันบนละ ผมต้องระวังอ้อยดีๆนะไม่มีสมาธิตายเลย พี่มาช่วยอยู่ตรงกลาง ห้าตัวสามตัว สวยน้อง
ไอ้พี่ฟิกอะพี่ แปดฟิกอะ แปดนาทีห้าสิบพี่ฟิก
มันต้องการกลางเยอะเอ้ยไอ้นี่โดน
โอ้โดนดึง
อุ้ยโดนดึงอีก
ไม่เป็นไรวิวตัวแม่งฆ่าโหดว่ะออกโหดอะ
เลือดหมด
บนโดน
ปล่อยบนถ้าไม่เอาบนกูเอาคอง
มองอยู่
บนสี่พี่เกต
เอาบูนี้เอาบูมันนี้เอาบูมันนี้ พี่ได้บูมันเดี๋ยวพี่ตัดเวฟล่างก่อน ไอ้บิวกลางเลย
ได้ได้ผมไปครับ อ้อยขึ้นบนไอ้เก่งไอ้เก่งเล่นสุดเก่งเก่ง เอ๊ะอ้อย อ้อยขึ้นบนไปละ
ไอ้เฮียมันไอ้บิวบิวโซนอ้อยไว้ดิบิวมันจะรัดคอง
ได้ได้ได้ผมสนละ
ไอ้มวยนี่ละ
ผมบินไปแล้วนะพี่เกต
มวยตาย ไอ้อ้อยติแล้วเอาดิหมดหมดกูหลบได้ไอ้เหี้ยหมดหมดมีบินนะไม่มีอะเอาป้องกลาง
บินกันกลางไป
อุ้ยเฮียกดผิดเฮียของกูเนี่ย พี่ขึ้นไปทำบนไวนะเว้ยไม่ต้องสุดนะ
พี่มี
ไล่คือนะ เล็กเกิด
มันจะตายแล้ว
จกได้จกได้
ไอ้เขาเลสไอ้เขาเลส
ได้เลยได้เลยสวย พี่ต้องเก็บกิ้งไว้เจออ้อยอ่ะไม่งั้นตายเลย ไอ้บิวบีไอ้เดี๋ยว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 พี่รอปล่อยเว้ยมึงเคลียร์บนเลยน้องเดี๋ยวพี่ไปปล่อยล่าง มึงเคลียร์บนเลย
ล้างหมดเออต้องคน
สวยเลยไอ้บิวอย่าตายนะเว้ยได้ของแล้ว
มวยเจ็บมวยเจ็บมวยต้องรีนะ ลิงอยู่กลาง บนสาย
เราเราพาไปทำเว็บบนดิเคลียร์เว็บบนอีกเว็บอะโอ้ไม่ได้แล้วว่ะเด็กต้าแม่งเคลียร์ล่างไอ้ที่อ่ะ เดี๋ยวเล่นสองเลนนะน้องเล่นกลางกับล่างเลยไม่ทันละ
ดันเลือดได้องค์กรน่าจะเข้า
แอนตีไปแล้ว
น่าจะปล่อยเว็บคน
ถ้ากูโผล่บนมันจะไปเคลียร์ล่างเลย เดี๋ยวเล่นล่างไวเลย กลางกับล่างพอละ ไอบีไอ
อ้อยอ้อย
ไม่มีคนมาทำเว็บกลาง
เออไอไอใช่ใช่คนทำเว็บกลางคนหนึ่งแล้วไอใครใครต่อไปรอกันได้ไหมบนอ่ะ พี่พี่สี่สี่ไว้นะ
ได้
มันเจ็บละเยอะนะเว้ย ไอ้วันเดอร์ตีแล้วกูยิงกลางก่อนเดี๋ยวอ้อยมันจะมาปิดห้า
มันมันร้อนนะ
เดี๋ยวมันจะปิดห้า
ไม่มามันดี
ไหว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 
ลิงเจ็บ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 
ลองผมทำอีกเว็บนึงแล้วผมไปเติม
เออ มึงมึงเคลียร์เว้นนั้นแล้วมาได้เลยนะน้องน้องเล่นต่อเลย เฮ้ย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 ล่างถอยเลยไปฆ่าอ้อยกับพี่น้องข้างบนอ่ะ ข้างข้างล่างถอยนะเว้ยกูจะเอาอ้อยไอ้บิวมาดักอ้อยดีทางเลสมันอ่ะ
อ่า อันตีอะไรพี่อ้อยอ่ะ
มันเกี่ยวพลาดด้วยตายละ ทำเว็บบนเลยน้อง
เกิดเกิด
ไอ้บิวพาฟอร์เรนทำเว็บบนยาวดิ
เอาแต่ผมเล่นกลางดูไอ้นี่เล่นกลาง
ผมทำผมทำ
เออเดี๋ยวคองจะขึ้นแล้วรีบไปทำเว็บก่อน
ยิงตายยิงตาย
เออเออกูมาช่วยแล้ว
อ้อยมาพี่เก็บ
กูตายเนี่ย
พี่
เฮ้ยสวย
ผมช่วยผมช่วย
มามาเดี๋ยวมาคอง
เว็บบนสวย ครับ
อ้อยอ้อยอ้อยดักพุ่มนก
มึง รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมันทำเว็บมันหาเงินเว้ย
มาปิดได้ป่ะมาปิดได้ป่ะมันกดเกิดหมดแล้วนะ
ปิด ปิดปิดปิด
เก่งกันดีแล้ว
บางเนี่ยให้มันแตกไม่ได้ไม่เป็นไรกูเอาคอง
ไม่จะสวนกลับมาป่ะ
ตายแทนเนี่ยเนี่ย
ช่วยได้ป่าวะเนี่ย
ตายทีเดียว
สู้
ปัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวมึงแพ้อ้อยอยู่แล้วคราวนี้ รอใครต่อเออ มันเอามังกร เบลว่างนะเล่นคนเดียวแล้วกันอ้อยดัก
เออผมผมขึ้นมา เกไปบ้าง
เฮ้ยปิดมวยได้ป่าวะ
มาอยู่พี่เกต อ้อยอยู่ล่างอ้อยทำเว็บล่างนะ
ตายเดี๋ยวเล่นไอ้ใครต่อไปล่างเลยน้อง
อ่า
เอ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูไปปล่อยเวฟดีๆดีกว่าวะ
เอ้ยมันจะตายพี่วันวันเดอร์จะตายอันตีไปแล้ว
ใช่เหรองั้นกูขึ้นเลยงั้นกูขึ้นเลยมึงอยู่เอาอย่าตายนะมึงหนึ่งหนึ่งสู้ไม่ได้นะเว้ย
อ้อยพี่ อ่า รอเคลียร์เว็บเดียว
วันเดอร์อันตีไปแล้ว
น่าจะว้าวกลับนะผมว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจะไปขัดมัน
ดูอ้อยก่อนดูอ้อยก่อนเดี๋ยว
ตีตีอะพี่ตรงนั้น
ดูอยู่ดูอยู่พี่เกต โจ๊กจะตายโจ๊กจะตายได้ได้นะ
ป้อมแตกป้อมแตกเอาบ้างวางใครตกใครตกมาเลยเอ้ยดันเวฟมาสวย
แล้วผมทำอีกเว็บนึง
เออทางเวฟเลยเอาป้อมล่างต่อทางล่างเลย
มีบินละ ไม่โดนละโอ้ยเอาสุดโดน เล่นนะ
ถอยว่าพี่สี่ห้า
เล่นเล่นเล่นดูอ้อยก่อนดูอ้อยก่อน
ไม่ติดแล้ว
ไม่ได้นะ
มันจะเอากูมันพลิกเอากูพี่มีก่อเกิดนะเว้ย
อะไรยกตาย
เอาดิเอาดิพี่สวนไหวนะเว้ย
ผมกำลังไป กดล้างให้แล้วพี่กดล้างให้แล้ว
เอ้ยเอ้ยกูหลบหมดเลยสวย กูกิ้งหลบได้หมดเลยเดี๋ยวเจาะเดี๋ยวไอ้น้องทำกลางดิเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาล่างมันจะตัดเวฟเว้ย เปิดพุ่มหน่อยเปิดพุ่มหน่อย มึงไปไล่ดิบิวกูยิงป้อมละ มึงลองโดนสวนตายนะไอ้บิว
ได้ได้ผม
ตัดเว้นตัดเว้น
ตาย
ตัวตัวแรง
ไม่เป็นไรเราเราจบได้นะ
แทงเลย